Lalitphat number สองแปดแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง หกเก้า ข้าพเจ้า Lalitphat ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขโมขทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเม ตะลุวนคหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละถละวิสเมยักขะคันธปนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเช นะโสเถมีโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังคีนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะละอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาอิขีลังเจตวาปาริคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอาปายาภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกาย ยังปาริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาปะสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนาสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตา เยสิตาเคริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวา วเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสามปาตุละหุยานังอมานุสานะ ทัสนังอเปเกสตะมัทธขงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสงอเปเกนันตมัทธขงทิสาสภาผุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิละหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยาขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัสสหัสสาเหมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังวิสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนางสตะสหัสสังยขานังไปยิลุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตะละโถปัสสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตทุชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโลตปะสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทละมานาอาทังสุวณีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราโชภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตลัตกาลัฏฐาจะอาคูนาคาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหาเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะโมจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนายหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทมุปาคมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโม จะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาทอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาราหกาวาสุนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสตากายาสัพพะ สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอัทคูสหภูเทวาชาละมัคคิสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาคิทาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทัคคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตาไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลคชามิสกาจะยสัสสิโนทานายังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากาตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวะนิกายาสเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปาวุฒาชาติมะขีลังโอคาตินนามานาสวังทักเขโมคตลังนาคังจังทังวะอสิตาติตังสุภัมมะ <coughs> ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมารโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมะพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปเจกวะสวัติโนเตสัญจะมาชโตอา อาคาหาลิโตปาริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปาริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตปะมะโคลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะละเคหิปะกะมงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจะปูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุลคันถกชัยยะชัยยะคัชคนนตุลงสุกละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชาเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรุณปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะ จะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตะปาลังเกสีเสปัทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตัตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิ ญาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมานิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาลเมตันตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทวาภิกขโว ภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวะลติวิภาชติอุตนีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวะลติวิภาชติอุตนีกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวะลติวิภาชติอุตนีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนาวาคะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิระหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตัง ตั้งเวภัทเทกรัตโตติสันโตอชิคเตมุนิ มุนีผู้สงบก็ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโยสานังเม เมเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานิอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยะปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตชังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมป ทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลังสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สวัสดี